ต้นไม้ที่เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนี้เขาเรียกว่าต้นเมเปิลไหมเห็นไหมเอามาให้ดูใกล้ๆเลย นี่ เราไปรู้จักน้องต้นเมเปิลกันดีกว่าว่าทำไมใบของน้องถึงเปลี่ยนเป็นสีแดง
ของกินไม่กินมันจะเน่า ส่วนเรื่องของเราถ้าไม่เล่ามันจะลืม 안녕 สวัสดีเด้อจ้า วันนี้ลุงโอป้าพาพี่โบมาเดินเล่น ที่สวนสาธารณะของเด็กๆเจ้าค่ะ จักว่าลุงโอป้านึกสนุกอะไร
สงสัยเพิ่นคิดว่าเพิ่นมีลูกมั้ง พาพี่โบมาเดินเล่นสวนสัตว์ว่าซ่านแต่ก็ยังดีที่นี่แบ่งเป็นหลายส่วน มีส่วนของสวนสัตว์สวนสุขภาพ แล้วก็ฝั่งเครื่องเล่นเจ้าค่ะ วันนี้พี่โบจะนำเสนอที่นี่
ต้นไม้ที่เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนี้เขาเรียกว่าต้นเมเปิล
สีสวยมากเลยละเจ้าค่ะ ขนาดที่ตรงนี้มีไม่เยอะนะพี่โบยังรู้สึกฟินเลย ใบต้นเมเปิลตอนนี้เป็นสีแดงแล้วเจ้าค่ะ ใบไม้ยังกับเป็นของปลอม พี่โบเคยเห็นแต่ที่เป็นพลาสติกหรือว่าเป็นกระดาษที่เอาไว้แปะตามบอร์ดในโรงเรียน เอามาให้เพื่อนๆดูใกล้ๆดีกว่า สีมันสวยมากๆเลยเจ้าค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเอามาให้ดูใกล้ๆเลย นี่ พี่โบกับลุงโอป้าก็ได้รูปเพียบเลยแล้วเจ้าค่ะ วันนี้อากาศอยู่ที่ 5 องศา อากาศหนาวแล้วลมก็เย็นด้วย แต่ยังดีที่มีแดดอ่อนๆ ช่วยบรรเทาหนาวไปบ้าง เราไปรู้จักน้องต้นเมเปิลกันดีกว่า ว่าทำไมใบของน้องถึงเปลี่ยนเป็นสีแดง
ต้นเมเปิลเขาจะมีใบเป็นแฉกนะ แยกออกมาเหมือนนิ้ว 5 นิ้วเลย แต่บางครั้งก็มี 3 แฉกถึง 9 แฉก สีของใบต้นเมเปิลจะเป็นสีเขียว แต่ใบจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ใบของน้องจะเปลี่ยนจากสีเขียวแล้วเป็นสีแดง บางพันธุ์ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีแดงเจ้าค่ะ แล้วแต่พันธุ์นะ
เมื่อก่อนที่เราเห็นในทีวีเนาะใบไม้ที่เปลี่ยนสีส่วนมากเราก็จะเห็นแต่อยู่ตามต่างประเทศตามประเทศญี่ปุ่นตามประเทศเกาหลีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีในประเทศไทยแล้วแก ที่ประเทศไทยก็มีต้นเมเปิลเหมือนกันเจ้าค่ะ เปลี่ยนสีได้เหมือนกันเลย แต่ว่าก็จะใช้หลักการเดียวกันในการเปลี่ยนสีของเขาจะเปลี่ยนสีในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็น ที่ประเทศไทยส่วนมากก็จะประมาณช่วงเดือนธันวามกรากุมภาประมาณนี้เจ้าค่ะที่เขาจะเริ่มเปลี่ยนสี ที่ประเทศไทยก็มีอยู่หลายที่นะ อย่าง
อุทยานแห่งชาติดอยภูคา จังหวัดน่าน
อุทยานแห่งชาติหินล่องกล้า
จังหวัดพิษณุโลก
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย
ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
และที่สุดท้าย ป่าสนวัดจันทร์จังหวัดเชียงใหม่เจ้าค่ะ
วันนี้พี่โบกับลุงโอป้าหมดเรื่องเมาท์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า 나중에 만나요 บุยบุย.